รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การที่เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ หนึ่งในนั้นสามารถทำให้เราค้นหาตัวเองจนเจอค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยู่กับนุชในรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทย ทางช่อง MV Star Channel นะคะ เวลาดี ๆ แบบนี้ค่ะ 7โมงครึ่งถึง 8 โมง และรีรันในเช้าวันจันทร์ตี 5ครึ่งถึง 6 โมงนั่นเองค่ะ ช่วงแรกนี้นะคะจะเป็นช่วงอิ่มมีพีมัน พี่ตีจะพาเราไปชิมอะไรอร่อยๆ ต้องติดตามชมนะคะ และในช่วงเช้านี้มีธรรมะจะมีอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
शरणं गच्छामि। धम्मं।
กำลังธรรมก่อให้เกิดกำลังใจ วันนี้ใจคุณมีธรรมะอยู่ในใจคุณหรือยัง ถ้ามีแล้วก็ทำดีต่อไป เพราะใจดีมีธรรม ทำให้สุขใจแน่นอน ฟังขนาดนี้ นานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทย นำธรรมะดีๆมาฝาก กับวัดวิมุตติธรรม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โดยพระครูธรรมธรประภาส หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงปู่ต๋องกิติคุโน เมื่อวันที่ 29-30 กันยายน พุทธศักราช 2555 มีงานฉลองอายุวัฒนะหลวงปู่ต๋อง ครบรอบ 55 ปี 25 พรรษา มีการทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม หมายกำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2555 เวลา 15 นาฬิกาตั้งองค์พระป่าสามัคคี เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ฟังธรรมจากหลวงปู่ วันอาทิตย์ที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2555 เวลา 9 นาฬิกาพิธีถวายเครื่องสักการะครูบาอาจารย์ เวลา 10:30 น.ถวายองค์พระป่าสามัคคี โดยมีพลโทจิรศักดิ์ชมประสบแม่ทัพภาคที่2ร่วมงานนี้ด้วย เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรพร้อมจตุปัจจัย เวลา 13 นาฬิกาแสดงมุทิตาสักการะหลวงปู่ครูบาอาจารย์
ดูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติมาโตนะกะโรอายังภคันตัง ธัมมัสสวนกะโรอายังภคันตัง อาคณยสุวิปันโตยะ สามิสาภะเกเรติทุเกนรักขันตุโรคเยนะสุขิประจา
ก็มาไหว้ไม่เห็น
คำที่บอกหนึ่งข้างนอกในพระธรรมสำหรับขจัดมืดมน สิ้นชะมนพ้นทิฏฐิวิชานำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สัตว์ในไตรภพ หนึ่งพนมในพระสงฆ์ผู้ดำรงธรรมพระบาทแห่งมุนีนาคจอมธรรม ทำสิ่งศักดิ์สวัสดีมีความชอบในตน พระอภิสเทวา กำลังท่านได้6 ปี ขอเชิญท่าน ตัวใน ต้องพระเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี ต้องพระเคราะห์ตัวใน ต้องพระเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็น ต้องพระเคราะห์ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ตัวใน
พระเปิดทรัพย์ ปู่พญานาคราช ได้โปรดเมตตา เปิดทรัพย์เมืองบาดาล วันคล้ายวันเกิด ของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ณ บัดนี้ขอหลวงปู่ใหญ่ ได้โปรดเมตตาวันคล้ายวันเกิด
เพราะว่าเรา มันก็หายไปส่วนหนึ่ง นะครับว่าเราเพราะว่าเรา
ของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ณ บัดนี้ขอหลวงปู่ใหญ่ ได้โปรดเมตตา
มันก็หายไปส่วนหนึ่ง นะครับว่าเรา
นะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านพลโท
ยะถามณิโชติระโสยะถา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
ก็เอาในช่วงนี้ก่อนเพราะว่า ท่านแม่ทัพก็ถือ โอกาสมาร่วมทำบุญกับหลวงปู่แล้วก็ขออนุญาต หลวงปู่ในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง สำหรับวันนี้ ก็เป็นวันที่หลวงปู่ได้ มี
<laughs> ให้ครูบาอาจารย์ได้มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับศิษยานุศิษย์
หลวงปู่ตอกพระครูธรรมภาสพระครูธรรมธรประภาสกิติคุโนเจ้าอาวาสวัดวิมุตติธรรมแล้วก็ ดำรงตำแหน่ง เป็นรองเจ้าคณะตำบลกฤษณาในตอนนี้เป็นน้องๆสามเณร ลูกๆสามเณรหลังจากสามเณรเสร็จแล้วก็จะเป็นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาร่วมบุญกัน
ท่านใจบุญร่วมบุญวัดบ้านป่า ร่วมศรัทธาฉลองบุญหลวงปู่ต๋องแสนอิ่มเอม อายุท่าน 55 ปี 25 พรรษา ใจเกินร้อยอายุปัจจุบัน อย่าดูแล้วเฉยเมยมาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้พันสำเร็จ ขอเชิญร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมวัดวิมุตติธรรม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โทร 0815593915
แหมคุณผู้ชมคะบรรยากาศดีใช่ไหมล่ะคะที่นี่ก็อยู่ที่โรงแรมเอทัศนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ห้องพักก็สวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถมาพักได้นะคะ ที่นี่อยู่ที่ซอยร่วมฤดีนะคะ โรงแรมเอทัชนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมและก่อนที่จะจากกันไปนะคะ คุณผู้ชมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยล่ะค่ะนี่เลยค่ะ น้ำผึ้งแท้พร้อมดื่มตาบีบีนะคะปราศจากสารกันบูด 100%ค่ะ สามารถซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะไฟนาวเดอะมอลล์ทุกสาขา แล้วก็ร้านสีฟ้านั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ค่ะ เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะคะ ได้ทางช่อง MV Star Channel ค่ะ เวลา 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงนะคะ และรีรันในเช้าวันจันทร์ตี 5 ครึ่งถึง 6 โมงนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่ชมไม่ทันนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกับนุชได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ